สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์นะคะว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดถือว่าเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่สองพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ แต่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะว่าจะไม่ได้มีการจัดอันดับค่ะ ว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่ง ใครเป็นอันดับสอง หรือว่าใครเป็นอันดับสามนะคะ เราก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ฟังแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ คิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยว่าทำไมชาวลัคนาราศีกุมถึงเข้าเกณฑ์เป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่มีเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่สองพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมคะ คุณจะไม่เข้าเกณฑ์ไม่ได้เลยนะคะ ค่อนข้างเด่นชัดมากๆเลยนะ เพราะว่าดาวพระพฤหัสนั้นได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวของคุณ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะอยู่ยาวแบบนี้ไปประมาณ หก เดือนจนถึงเดือนกันยายนเลยนะคะดาวพระพฤหัสนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ดาวโชคลาภ ดาวเงิน ดาวทอง มาทับเนื้อทับตัวแบบนี้ก็จะทำให้ภาพรวมนะคะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนั้นดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ คุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค จะขยับขยายจะต่อยอดมันก็มีเกณฑ์ที่จะได้ผลลัพธ์ที่เป็นไปในทิศทางที่ดีอะค่ะ ประมาณนั้นเลยนะ และในช่วงที่วันที่สองพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์พอดิบพอดีค่ะ และดาวพระอาทิตย์ของชาวลัคนาราศีกุมนั่นก็คือดาวเจ้าเรือนปัตตนิ โคจรเป็นมหาอุดแก่ดวงชะตาด้วยนะคะ ส่งเสริมทำให้ ดาวพระอาทิตย์มีกำลังเพิ่มมากยิ่งขึ้นในวันอาทิตย์นะคะ คือวันที่สองพฤษภาคม ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่ะ ที่ชาวลัคนาราศีกุมจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคสำเร็จ หรือบางคนไม่ได้ชื่นชอบเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค คุณก็อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของคนรักคู่รัก ให้เงินใช้นะคะ พาไปเลี้ยงข้าวนะคะ หรือว่าคนรักคู่รัก เอาอกเอาใจเป็นพิเศษก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ ส่วนดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสนั้นก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่อีกเช่นเดียวกันค่ะ เป็นดาวที่ส่งเสริมกันในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ส่งเสริมกันในเรื่องของการค้าการขาย การเจรจานะคะ เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีกุมคุณไม่ได้มีดีแค่เรื่องเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค คุณยังมีดีในเรื่องของการติดต่อเจรจาประสานงาน ดีในเรื่องของการค้าการขาย ดีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนำช่วยเหลือเช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้สมัยต้องบอกเลยนะ ชาวกุมพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าใครดีในเรื่องของเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแล้ว ก็อาจจะไม่ค่อยดีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ อันนี้เป็นไปได้นะ แค่พูดเผื่อๆไว้ แต่บางคนบอกว่า เอ๊ะ เราไม่ เราซื้อแล้วเราไม่ถูกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของจะต่อยอดจะขยับขยายจะทำอะไร ก็มีคนช่วยเหลือและหนุนนำดีนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีกุมนี้ยังมีพื้นดวงที่แข็งแรงมากเลยนะ ที่ดาวพระพฤหัสมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้ ขอให้โชคดีและขอให้เฮงปังรวยกันทุกคนกันทั่วหน้าด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ